สวัสดีค่ะ และตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่องของปลื้มอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวันคริสต์มาสอีฟค่ะ เราก็จะมาแต่งหน้าวันคริสต์มาสกันค่ะ จะเป็นยังไงไปดูเลย และสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ นั่นก็คือการฝังกลบร่องรอยอารยธรรมต่างๆของเรานั่นเองค่ะ เราก็จะมาเริ่มกันที่การลงรองพื้นและลงแป้งกันต่อไปเลยนะจ๊ะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการแต่งหน้าที่แบบไม่ได้พูดอะไรมากนะคะ เพราะว่าวันที่ถ่ายเนี่ยที่บ้านของปลื้มนั่นเองก็คือเสียงรอบข้างคือดังวุ่นวายมากค่ะ คลิปนี้จึงเป็นคลิปที่ทำให้ทุกคนได้ฟังเพลงชิลๆไปนะคะ และติดตามฝีมือการแต่งหน้าไปจนกว่าจะจบคลิปนะคะ และส่วนสำคัญของการแต่งหน้าค่ะ ก็คืออย่าลืมลงคอนะคะ เพราะไม่งั้นจะเป็นหน้าสไปร์คอโคกค่ะ ต่อไปเราก็มาลงตากันนะคะ โดยที่ตาบนเนี่ยของปลื้มก็จะเลือกเป็น shimmer สีขาวๆทองๆนะคะ แล้วหัวตาก็จิกเป็นสีเขียวค่ะ ติดเพชรนิดนึง แล้วก็ใต้ตานะคะก็จะเป็นสีแดงค่ะ แล้วก็มีการกรีดอายไลเนอร์นะคะ ที่ให้มีความหวานกรุบฝอกรุบนะคะ แอบเปรี้ยวอมหวานนิดนึงนะคะ อ่ะมันยังไง ก็ในเมื่อเราลงสีฝุ่นไม่ติดนะคะ เราก็ต้องมีตัวช่วยเสริมนิดนึง เอาแล้วค่ะ เรามาถึงงานยากของเราแล้ว นั่นก็คือการติดขนตาค่ะ ซึ่งขนตานี้มันก็คือปลื้มเอามาตัดเองนะคะ ให้มันเป็นสีช่อแล้วก็มาติดนะคะ บอกเลยว่ายากมาก ยากมากแม่ ก็ปัดไปเลยสิคะ ไปให้สุด ปัดให้งอน ปัดให้เด้ง ฝังเพชรกรุบหนึ่ง ตาของเราก็เสร็จแล้วนะคะหนึ่งข้าง แล้วเดี๋ยวเราไปแต่งต่ออีกข้างหนึ่งนะคะ จะเป็นยังไง ไป ปัว เห็นไหมเล่า ตาเต็มมากแม่ ขนตาคือเด้งสุดอะไรสุด ต่อไปนะคะเราก็จะมาทำมิติสร้างมิติให้กับเบ้าหน้ากันนะคะ เอ้าดูดไปเลยค่ะเพื่อหน้าเรียวนะคะก็ต้องดูดปากไปเลยค่ะ เพราะคิ้วนะคะคือมงกุฎของหน้า โครงสร้างคิ้วนั้น ต้องให้ปังนะคะ ยาวได้เท่าไหนก็ ลากไปเลยค่ะ เรามาปัดแก้มกันนะคะ ซึ่งแก้มที่เราจะปัดในวันนี้นั่นก็คือสไตล์แบบพี่จ๋าหนูหนาว บ่มแดดเวอร์ ขั้นตอนไฮไลท์ของเรานะคะนั่นก็คือการ แปะสติกเกอร์ไปเลยให้ทั่วหน้าทั่วหัวไปเลยค่ะ ต่อไปมาค่ะเติมปากค่ะเติมสีสันให้กับปากเราหน่อย แล้วไหนบอกมาสิ มีใครบ้างที่ไม่ได้ทาลิปแค่แท่งเดียว คนเราควรทาลิปกี่แท่งคะ กี่แท่งก็ได้เนาะ แต่ว่าต้องมากกว่า2แท่งขึ้นไปค่ะ <laughs> อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่ ไปดู finish look ค่ะ ปัง ทาดาและสำหรับลุควันนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะชอบไหมเอ่ยสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ และถ้าอยากให้ทำลุคอะไรอีก คอนเทนต์อะไรอีก ก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ เดี๋ยวไปดู finish look กันอีกรอบหนึ่งรอบ final นะคะ และวันนี้ไปก่อนค่ะ
I can't be free. I was doing fine without you. Yeah, I'm cute on the internet.